คืนฮาโลวีนของเหล่าเพื่อนรัก คืนฮาโลวีนมาถึงแล้ว อาคินในชุดแวมไพร์ตัวน้อย ยืนอยู่หน้าบ้านของเขา เขาตื่นเต้นมากที่จะได้ออกไปผจญภัย ไม่นานนักเมษาแม่มดน้อยก็มาถึง เธอถือไม้กวาดคู่ใจ พร้อมที่จะร่ายมนต์แห่งความสนุกสนาน ไปกันเถอะ อาคินชวนเพื่อนๆ และพวกเขาก็ออกเดินทางไปตามถนนที่ประดับประดาด้วยโคมไฟฟักทอง พวกเขาเจอกับบนทีผีน้อยที่หลบอยู่หลังต้นไม้ บูนาทีแกล้งทำเสียงน่ากลัว แต่ทุกคนก็หัวเราะออกมา แพรวาโจรสลัดสาวก็มาสมทบ เธอถือถุงขนมใบใหญ่ที่พร้อมจะใส่สมบัติหวานหวาน ทั้งสี่คนเดินไปเคาะประตูบ้านหลังแรก หลอกหรือเลี้ยง พวกเขาร้องพร้อมกันเสียงดัง เจ้าของบ้านยื่นขนมให้เต็มถุง ว้าว ขอบคุณครับ ค่ะ พวกเขากล่าวอย่างดีใจ พวกเขาเดินต่อไปเรื่อยๆ ผ่านบ้านที่ประดับประดาด้วยใยแมงมุมและค้างคาวปลอม เมื่อถุงขนมของทุกคนหนักอึ้ง พวกเขาก็กลับมาที่บ้านของอาคิน เพื่อแบ่งปันขนมและเล่าเรื่องผีสนุกสนุก คืนฮาโลวีนเป็นคืนที่วิเศษที่สุด เพราะนอกจากจะได้ขนมแล้ว พวกเขายังได้ใช้เวลาแห่งความสุขรวมกันอีกด้วย